สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านเลยนะฮะวันนี้อยู่ผมนาย BEN EFFECT อีกครั้งนะครับกับเกม No Man's Sky นะฮะใน EP ที่ 3 ครับวันนี้จะมาสอนเล่นอะไรนะทำภารกิจอะไรต่อนะครับมาดูกัน เราก็ต้องไปที่สีแดงนี่นะฮะเป็นภารกิจหลักนะครับการดูภารกิจหลักเนี่ยไม่ยากนะฮะกด start เข้ามานะฮะแล้วก็มาที่ไกด์นะฮะ มาที่ log นะฮะแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับกดที่ภารกิจหลักนะฮะมันจะบอกว่าให้เราทำอะไรต่อนะฮะอันนี้ไปที่ base คอมพิวเตอร์นะฮะเพื่อ boost นะฮะนี่อันนี้บ้านเราสร้างเสร็จแล้วนะเมื่อวาน โอเคเนี่ยประตูเข้าละ <laughs> นี่ครับสามารถเข้าไปหลบพายุได้นะฮะในอากาศที่หนาวเหน็บนะฮะโอเคมาทำภารกิจกันต่อนะอันนี้จะสอนเล่นในตัวนะแล้วก็สามารถนำไปเล่นได้แล้วก็ดูเพื่อความสนุกสนานได้ด้วยนะครับ เอาล่ะตรงนี้อย่าไปต้องสนใจนะในการคำพูดพวกนี้นะฮะเพราะว่ามันยังเป็นเรื่องพื้นฐานนะเป็นพวกการดาวน์โหลด Data อัปโหลดพวกนี้นะฮะโอเค มาเรามาเจอ Construction นะฮะ Research มันคือตัวทำที่วิจัยนะฮะทำของวิจัยนั่นเองนะครับ ในการทำบูปรินท์บ้านนะฮะคือแบบบ้านนั่นเองนะฮะ มาสร้างกันต้องใช้อะไรบ้าง Construction ต้องใช้ แร่ pure นะฮะแล้วก็คาร์บอนนะครับคาร์บอนก็ได้จากการ craft นะครับแร่ pure นี้ได้จากการถลุงแร่นะฮะในการปั๊มแร่นั่นเองนะครับ เอาแหละเรามาสร้างเครื่องปั๊มแร่กันนี่ มาไว้ตรงนี้แหละตรงไหนก็ได้นะมันเก็บได้นะ เอาวางที่สวยแล้วกันข้างๆบ้าน วางเลยนะครับ ปุ่มกดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผมใช้จอย PlayStation นะครับ มา ทำแร่ก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะเราใช้แร่อะไรบ้างนะลืม เราใช้ pure นะฮะแล้วก็ คาร์บอน1นะครับแล้วก็ตัว ferrite นะฮะ10 20โอเคการที่จะทำเจ้า ferrite ตัวนี้ได้นะฮะก็คือต้องเอาตัว pure นะฮะ pure ferrite นะฮะเนี่ยตัวเนี้ย มาสร้างนะครับไม่ใช่สิอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะ นี่ครับ dust ferrite นะฮะแล้วก็นี่ตัว pure นี่นะฮะ มาแล่มาสกัดอีกทีหนึ่งแล้วจะได้เป็นตัวนี้มานะฮะใส่เชื้อเพลิงก่อนนะฮะ supply เราต้องใส่คาร์บอนเข้าไปนะฮะ โอเคเรามีอยู่แล้ว10นะขาดอีก10ลุย นี่นะครับพอครบ10แล้วเราก็กดพอนะฮะ โอเคแล้วเราก็เก็บเข้ามา ปึ๊บ เก็บคืนมานะฮะ โอเคมา ได้หรือยัง ดูสิ ขาดคาร์บอน1นะคาร์บอนเราต้องมา craft นะฮะเนี่ยเราก็มา เราต้องดูที่แรกคาร์บอนแล้วก่อนนะว่าเรามีหรือเปล่านะนี่เรามี500นะแล้วก็มากด craft ตรงนี้นะครับเป็น1ชิ้นโอเคเรียบร้อยนะฮะได้ construction นะฮะ research มาทำงานวิจัยกัน ปุ๊บตั้งข้างๆกันนะฮะจะได้ไม่งงบุ๊บ เรียบร้อยเลยนะฮะตอนนี้มา เข้าไปดูกันว่าเราสามารถวิจัยอะไรได้บ้างนะ บร่างเลยนะไม่ใช่บ้างนะบร่างมีรอเรือด้วย โอเค Research Build Technology นะฮะลองกดดูซิมีอะไร อ๋อตัวนี้จะเป็น base teleport นะฮะเพื่อเราจะได้ไปอีก station หนึ่งก็คือสถานีอวกาศนะฮะเราสามารถ warp ไป warp มาได้นะฮะ เราต้องการเหล็ก4นะ เหล็ก4แล้วก็คาร์บอน2ส่วนโซเดียมเรามีแล้วโอเคเหล็กทำไม่ยากครับเหล็ก มา เหล็ก2เหล็ก2นะ ตอนนี้เรามี ใช้ Ferrous Dust นะฮะเรามีอยู่แล้วแล้วก็ craft ได้เลย เรากดอีกทีนึงปุ๊บ craft เป็น2ชิ้นนะฮะ ทำไม craft ไม่ได้ ขาดอะไรอ๋อ Ferrous Dust ไม่พอ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราดูต่อนะฮะใช้อะไร อีกแล้วก็คาร์บอนนะ คาร์บอนแล้วก็มา craft คาร์บอนนะฮะปุ๊บ โอเคเราไปดูที่ขาดอะไร เข้าไปที่เดิมนะฮะ Research Building Technology ขาดเหล็ก อีกหนึ่งนะครับแล้วก็คาร์บอนอีกหนึ่งโอเค เหล็กเราทำเพิ่มได้เหล็กเราไม่พอนะ ferrous แต่ว่าคาร์บอนทำได้เลยหนึ่งโอเคเราไปหา แร่กันก่อนนะนี่ ferrous dust นะฮะ โอเค ได้มาแล้ว ยิงไป ยิงไป อีก มาสังเกตว่าผมมีเงินเยอะนะแต่ผมจะสอนวิธีปั๊มเงินนี่เคล็ดลับเคล็ดลับ มาเรามาทำเหล็กกันต่อ ฟึบโอเคเรียบร้อยนะฮะเราก็ไป ทำการเปิดอุโมงค์นะฮะ ไหนสิ อุโมงค์ teleport นะฮะ warp ไปนู่นนี่นั่น jump ไปได้นะฮะแต่ jump จะไม่ใช่ตอนนี้นะ เราต้อง นี่โอเคสร้างเรียบร้อยนะฮะ มา กด R2 Analysis สามเหลี่ยม มันให้เราไปหาตัว เทคโนโลยีบางอย่างนะครับที่เป็นเดี๋ยวก่อนนะเราจะมาใช้เพื่อ สามารถสร้างสิ่งของได้นะนี่ เป็นตัวคล้าย Wi-Fi นะ 251U เหรอหาที่ใกล้กว่านี้ก่อน กดสแกนเอานะฮะแล้วมันจะมีบอกนะ อยากได้แร่อะไรแล้วก็ดูได้นะฮะ โอเคน่าจะมีอันเดียวแหละ ไปเดี๋ยวเราไปตามหาแร่นี้กันนะฮะเอ้ยอุปกรณ์นี้กันโอเค มันเป็นโมดูลนะฮะเพื่อนำมา อัปเกรดนะมาสร้างของได้นะ ดาวดวงนี้ก็ยังไม่มีสัตว์ที่ร้ายแรงโหดร้ายนะ <laughs> ไปเราวิ่งกัน ครับใกล้ถึงแล้วนะฮะในดาวดวงนี้ผมเหมือนเจอ Sentinel ตัวเนี่ยมี Sentinel ตัวหนึ่งนะฮะมันเป็นคล้ายแบบผู้ที่มาอยู่ก่อนอะเผ่าชนเผ่าที่มันแบบหวงตัวเองนะฮะนี่ถ้าเราไปดาวที่โหดนะเจอแบบ Sentinel ที่มันแบบดาวโหดอะ เราอาจจะไม่รอดก็ได้นะฮะ ต้องหนีเดี๋ยวก่อนนะอยู่ในนี้เหรออยู่ใต้ดินเหรอ มาเรามาใช้ปืนขุดนะฮะ ใต้ดิน เจอแล้วนะฮะ เรียบร้อยได้มา1ชิ้น ไป กลับไปที่ยานของเรานะฮะ นี่ไง Sentinel ถ้าเรายิงมันนะมันจะพาพวกมาแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันมีกี่ลำนะถ้ามันมีลำเดียวเนี่ยผมอาจจะยิงให้มันพังไปก่อนก็ได้นะ เนี่ย มันจะตามเรานะ ก็มีวิธีหนีก็คือขุดหลุมหนีครับกับวิ่งหนีนะ มานี่ตัวอะไรไหนสแกนซิอ๋อเราเคยสแกนเจ้าแล้วนี่ อนาคตนะครับจับสัตว์พวกนี้มาขี่ได้นะ เอามาขี่ได้ ไปเราไป สร้างกันต่อนะเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ตกใจครับเมื่อกี้ construction คิดว่าของหายเห็นแต่ตัวสกัดแร่อันเดียวนะ คิดว่าของหายไปซะละ โอเคมา สร้างกันดีกว่า เร็วลุย ปึ๊บ นี่ได้ซาวิดนะฮะ Data มาเราถึงจะสร้างตัวนี้ได้นะครับต้องไปหาในใต้ดินมันจะมีส่งสัญญาณมาให้เป็นเหมือน Wi-Fi นะให้เราสแกนดู โอเคเราจะสร้างครับต้องใช้อะไร อ๋อของทุกอย่างมีครบแล้วนะฮะ ลุย teleport ผมไว้ตรงไหนดี ไว้ข้างๆนี้ดีกว่าเพราะว่ามันต้องสร้างตัว เดินไฟให้มันด้วยนะจัมไฟให้มันด้วย โห storm มาหนาวหนาวหนาวแอบก่อนครับเกือบตายจะตายแล้ว นี่นะฮะแล้วต้องเข้ามาแอบข้างในนะฮะ รอให้พายุผ่านพ้นไปโอ้โหนี่บ้านเรายังแคบๆอยู่เลยนะ วิธีการลบนะฮะสร้างบ้านแล้วลบนี่คือเรากดไปที่กำแพงได้เลยนะตัวนี้นะฮะแล้วเราก็จะมีบอกใช่ไหมฮะด้านบนนะฮะว่าเราจะ edit build ยังไงนะครับนี่กดได้นะครับกด delete กดปุ่มอะไรนะฮะมันจะมีสอนนะครับใน เมนูด้านบนนี้นะนี่เห็นไหม นี่นะ เวลาเรากดเข้ามานะฮะ กดให้ดูใหม่นะ ฟึบตรงนี้ยังเป็นเมนูธรรมดาอยู่นะฮะ แล้วกดที่ Tangel edit and build นะฮะปึ๊บมันก็จะมีเมนู delete เมนูแก้ไข move สิ่งของต่างๆได้นะที่เราสร้างขึ้นมานั่นเองนะครับ มา พายุหมดยัง โอเคเรียบร้อยนะฮะโอ้โหพูดจนยังไม่หมดนะยัง storm อยู่แต่ว่ามันยังพอ โหแรงอยู่นะไม่เป็นไร เดี๋ยวนะ ไปที่ base คอมพิวเตอร์ยังพอทนได้นะ ภารกิจมันบอกให้ไปที่ base คอมพิวเตอร์นะครับ capture new base นะฮะ screenshot คือเราสามารถแบบถ่ายเก็บไว้ได้นะนี่คือที่ของเรานะฮะนี่ take photo นะฮะปึ๊บ เรียบร้อยนะฮะ upload base นะครับคืออัปโหลดเข้าไปในระบบว่าเฮ้ยผมสร้างบ้านแม่งตรงนี้แล้วว่ะ นี่คือที่อยู่ของเราในจักรวาลแห่งนี้ โอเค มา ต่อไปนะฮะนี่ครับภารกิจของเราแต่ละอย่างนะฮะต้องคอยรอแป๊บหนึ่งนะฮะมันจะขึ้นมาด้าน ขวาล่างนะฮะ powerlet base นะครับคือเราเนี่ยต้องสร้างนะฮะตัวpower นะฮะเป็นตัวจ่ายไฟ เราต้องไปที่ compressor base นะฮะ โอเคอากาศดีขึ้นยัง ยังไม่ดีนะแต่เราก็ เดินเที่ยวเข้าเที่ยวออกเอาแล้วกันนะ มาที่ตัว construction นะฮะ ในระหว่างนี้เราก็เผชิญความหนาวการโจมตีของศัตรูได้นะ นี่ตัวนี้นะฮะเป็น ไหน set beacon ตัวนี้ครับ power generate นะฮะต้องใช้เหล็ก1ชิ้นโอเคเดี๋ยวทำเหล็กครับ ครับเลยฟึบ อุ๊ยแร่หมดอะ เวรกรรม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแร่นี้หาง่ายฮะเศษฝุ่นอวกาศเดี๋ยวนะลืมเปลี่ยนปืน ตอนนี้พายุไปหมดแล้วนะฮะแต่ว่า <sighs> ปืนเราแร่หมดพลังงานหมดนะฮะเติมครับใช้คาร์บอน โอเคยิง เรียบร้อย ฟืดฟืด ไปกันทีละลำดับขั้นตอนนะฮะนี่โห ได้เยอะได้เยอะจริงๆก็เก็บไว้เพลินๆนะ ได้ใช้อยู่แล้วฮะ ferrous dust โอเคระวังด้านมุมขวาบนนะมันจะบอกสถานะปืนเรานะว่ามันร้อนแล้วหรือเปล่านะฮะ มัน overheat แล้วหรือยัง โอเค มา craft กันต่อนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนาย BEN EFFECT ด้วยนะครับ มีอีกหลายเกมนะที่ยังไม่ได้อัปโหลดนะฮะ รอดูได้เลย มา เดี๋ยวก่อนนะลืม <laughs> มีหลายอย่างลืมนะ อ่ะมา สร้างตัว generate ไฟฟ้านะครับผม อ๋อใช่ผมลืมไปไอ้กล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยมันต้องไปหาตัว salvage อีกอันหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นตัวที่ผมไปขุดมาเมื่อกี้แหละ ผมก็สแกนนะนี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้300กว่ายูนะไม่ไกลนะไม่ไกลมา แต่อากาศไม่อำนวยนะขอเติมพลังงานชีวิตก่อน ไป บินไปเดินไปเรื่อยๆนะเพลินๆเฮ้ยหมูน้อยหมูน้อยหมูน้อยหมวกแดง เจ้าชื่ออะไร เป็นตัวลูกเหรอหรือสายพันธุ์ใหม่อ๋อตัวลูกนะฮะ โอ้ไป เกมนี้บอกเลยว่าอีกยาวไกลนะนี่ผมกลับมาเริ่มเล่นให้ดูเลยนะแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็เล่นไประยะหนึ่งนั่นแหละแต่ว่า เหมือนเกมมันอัปเดตดีขึ้นนะผมกลับมาเล่นใหม่นะ ก็เลยเริ่มไปด้วยกันเลยนะ ไป อีกหน่อยเดียว อากาศนี่หนาวเหน็บนะฮะ-57 องศาแล้วก็อยู่ในเวลากลางคืน ยังไม่เหมาะสมในการดำรงชีวิตนะฮะเพราะว่าดวงดาวที่เหมาะสมในการดำรงชีวิตเนี่ย จะไม่ต้องใช้เกราะนะจะมีแต่ภาวะหัวใจ โอเคเจอละอยู่หลุมนี้ ปรับปืนครับเป็นปืนเหมืองแร่ โอเค ได้มาแล้วนะช่วงแรกๆเนี่ยเราจะเหนื่อยหน่อยนะในการวิ่งหาของครับของนะฮะ ซึ่งผมเนี่ยก็หาบางส่วนในการดำรงชีวิตไปแล้วนะฮะเพื่อให้มาเขาเรียกว่า อัดคลิปได้ง่ายๆนะจะได้แบบประหยัดเวลานะได้ดูกันแบบ ถ่องแท้รู้แจ้งเห็นจริง ว่า ทำอะไรยังไงนะฮะ สำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่เลยเนี่ย ก็ จะเหนื่อยหน่อยในการวิ่งไปเก็บ ออกซิเจนไปเก็บโซเดียมไปในการดำรงชีวิตเอาตัวรอดนะแต่ผมมาเตรียมมาอยู่แล้วนะ เพื่อคนดูของช่อง BEN EFFECT นะครับ <laughs> โอเค ไป ใกล้ถึงแล้วตอนนี้ผมวิ่งจนเหนื่อยแล้ว <laughs> ไป วิ่งไปเรื่อยๆนะ ไป จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันนะครับผมอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะดูกันก่อนดูกันก่อนรู้นะจะลุกนะ โอเค ตอนนี้ช่องของเราก็เกือบแสน sub แล้วนะฮะขาดอีก 90,000 เองนะครับ <laughs> โอเคเห็นไหมฮะเราจะใช้Salvage Data นะครับ1ชิ้นในการทำ1ชิ้นนี่นะฮะมันจะมี1สี่เหลี่ยมเนี่ยแสดงว่า1อันนะครับเมื่อกี้เราเก็บได้2อันนะแสดงว่าเราสร้างเจ้า safe beacon นี้ได้อีกอันหนึ่งนะฮะโอเค เรียบร้อยนะฮะ ไป เราต้องเดินสายไฟนะเดี๋ยวซื้อสายไฟก่อน เดี๋ยวเอาทีละอย่างนะทีละอย่าง generate ตัวโอเค ตั้งตรงนี้เลยฮะข้างๆล้ำมาหน่อยเดี๋ยวหันนิดนึงเพราะเราต้องเดินสายไฟนะ ฟึบ โอเค เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ จัดไปครับสายไฟสายไฟนี่จะไม่เสียตังค์นะ ลองดูเอ้าไปกดตรง base data computer ฮะมาที่ construction นะครับ งานวิจัย โอเคสายไฟนะฮะฟรีไม่ต้องเสียเลย สึบเรียบร้อยนะฮะ ไป เราก็มาเดินสายไฟกันนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะเกราะหมดเดี๋ยวเติมเกราะก่อน ฟึบฟึบโอเค สายไฟ โอเคได้แล้วนะฮะนี่มา เดินสายไฟนะครับปึ๊บ ลากมาครับ ปึ๊บ มาเข้าตรงนี้ เรียบร้อยนะฮะเอ้า เวรกรรม มาเดินสายไฟกันใหม่ครับผมเมื่อกี้ผมเดินผิดนะก็เลยตัดมาครับเมื่อกี้ผมลบสายไฟออกนะฮะเดี๋ยววิธีการลบค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งก็ไม่ยากครับเหมือนการสร้างของนั่นแหละมาต้องให้เป็นอย่างนี้นะฮะอย่าให้เป็นรูป <laughs> ไฟฟ้านะไม่งั้นไม่ติดนะฮะเมื่อกี้ผมลากไปไม่ติดโอเคเรียบร้อย ได้แล้วนะฮะแล้วก็ generate motor นะครับโดยใช้ แร่นะฮะใช้แร่อะไรอะ ดูซิคาร์บอนนะฮะ ไป 99 นะฮะโอ้เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ เราได้ teleport นะฮะในการเดินทางไป starship นะฮะเป็นเหมือน station นะฮะเป็น station ship คือเหมือนยานสถานีอวกาศนั่นเองนะครับตอนนี้เราก็รอมันปั่นไฟนิดนึงนะฮะ โอเค ไหนดูภารกิจสิมีอะไรให้เราทำต่อนะบางทีมันขึ้นช้านะนี่ยังไม่ขึ้นนะ export the planet โอเค your base อ๋อโอเคยังไม่มีภารกิจขึ้นมาให้นะฮะได้แล้วไปที่ base computer นะฮะ แล้วก็ อัปโหลดนะฮะแล้วก็ return to base computer โอเค อัปโหลดข้อมูลนะข้อมูลแหมไปข้อมูลไหนล่ะ เดี๋ยวข้อมูลอีกนะ โอเค ไปรุยนะ กดตามผมเลยนะ <laughs> นี่ เดี๋ยวจะเติบโตไปด้วยกันนะ จะเล่นไปจนแบบ มันสิ้นสุดอะมันไม่มีหรอกอัปเดตบ่อยมากนะฮะ โอเคอัปโหลดข้อมูลเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ ไปที่ Space Station นะครับกลับไปที่ ลองกลับไปที่ base ก่อนนะ จริงๆต้องบินขึ้นดาวนะฮะเดี๋ยวลองอัปโหลดเข้าไปก่อนนะฮะข้อมูล อัปโหลดเซิร์ฟเวอร์แล้วนะฮะตอนนี้เราต้องกลับไปที่ยานนะฮะเพื่อบินออกไปนู่นนะฮะสีเหลืองๆเห็นไหมเนี่ยสีเหลืองๆเดี๋ยวซูมมาดูนะเนี่ยอยู่บนดวงดาวนะครับเป็น Space Station นะคือเป็นสถานีอวกาศนั่นเองนะฮะไปลุย เราจะขึ้นไปบนสถานีอวกาศกัน ปึ๊ช มาจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวขอขึ้นก่อนเอ้าพลังงานหมด ขาตั้ง โอเคเราผมเตรียมมาแล้วเรียบร้อยนะฮะพวกนี้แร่หาเองได้เลยนะเวลามันให้เติมอะไรเนี่ยเราดูได้เลยนะ โอเค คือมันจะมีบอกเลยว่าเราต้องไปหาแร่อะไรเพื่อสิ่งไหนนะฮะก็จะไม่งงหรอก ถ้างงคอมเมนต์ได้นะสอบถามได้นะเดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะทำวิธีการสอนรวยเดี๋ยวสอนรวยให้ดู ตอนนี้เราก็ออกจากอวกาศออกจากดาวดวงนี้นะฮะไปสู่ห้วงอวกาศนะครับไปที่ Space Station Offline Planet นี่คือตัวล่างนะครับมันจะบอกว่ายังระบุเวลาไม่ได้ว่าใช้เวลาเท่าไหร่ในการเดินทางนะเดี๋ยวผมรีบออกจากวงโคจรก่อนแล้วกันนะแรงดึงดูด ชั้นบรรยากาศก่อน จากกระตุกนิดนึงครับตอนออกชั้นบรรยากาศ มันดาวน์โหลดนะโอเคพอออกแล้วเนี่ยเราจะกด autopilot ได้นะ ไปลุย boost เดียวนะฮะจาก1ชั่วโมงนะใช้เวลา6วินาทีเอาเวลาจริงเลยนะอันนี้5วินาทีนับ1 2 3 4 5จริงเลยนะถ้าขึ้น1 hour เนี่ย1ชั่วโมงนั้นในการบินธรรมดา มันเหมือนสมจริงมากมันโหดมากเกมนี้ อันนี้คือเราบินธรรมดานะอยู่ที่21วินาทีถ้าเรากด boost จะเหลือแค่4วินาทีเห็นไหม first เข้าไปเลยฮะเข้าไปปุ๊บมันจะดูดไปเองนะมันจะดูดเข้าไปเองกลับลำให้เองเรียบร้อย โอเคตอนนี้มาที่ สถานีอวกาศนะฮะมาทำอะไรต่อมาดูกันเลยนะจ๊ะ ฟึบ ใครมีข้อแนะนำนะฮะแล้วก็อยากแนะนำเพื่อนๆในคอมเมนต์ก็แนะนำเลยได้เลยนะจ๊ะหรือแนะนำผมก็ได้นะ ไปลงกันนะฮะ ภารกิจต่อไป สำรวจสถานีอวกาศ และ สัญญาณลึกลับ ไป มา ค้นหาสัญญาณลึกลับจากสิ่งมีชีวิตนะฮะ Life Mod โอเค คุยไปเรื่อยๆนะฮะ เอ๊ะ แกเป็นใครแกมาจากไหน โพลีโพลี มันยังมั่วๆอยู่นะ มันพูดอย่างภาษาเราไม่ได้นะ เราก็ถามเกี่ยวกับการท่องอวกาศไปเรื่อยนะฮะโอเคแล้วก็คุยไปเรื่อยๆนะจนกว่าภารกิจเราจะเปลี่ยนนะ เพราะว่าเราต้องเจอตัวที่มันรู้เรื่องกับเราอะเพราะว่าเราถามปัญหาเนี่ยเกี่ยวกับโค้ด16 16ที่เราเจอมาแต่ต้นนะ โอเค ไหนมีใครบ้างให้เราคุยนะ ขอคุยด้วยสิ ก็ภาษาของมันก็มั่วๆนะฮะ replace 16 16 อันนี้เริ่มเหมือนจะ ค้นหาอะไรเกี่ยวกับโค้ดนี้เหรออะไรประมาณนี้นะฮะ อย่าไปสนใจครับเพราะว่าภารกิจเรามีเยอะมานั่งแปลทุกอย่างนี่ไม่ไหวตายฮะ โอเค มา The Space Station เยี่ยมชมนะฮะ Escort Message เดี๋ยวก่อนนะ กลับไปที่ Teleport นะครับ base นี่ครับมาที่ Teleport ของบนสถานีอวกาศนะแต่ผมจะ มีอย่างนึงนะเดี๋ยวผมดูให้แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะว่ามีหรือเปล่านะครับที่ซื้อของโอเคนี่ไงมันจะเป็นจุดๆอย่างนี้นะฮะ เราสามารถซื้อขายสินค้าได้นะฮะ นี่นะฮะ buy นี่คือเราซื้อของอ่ะผมจะลองซื้อตัวที่ต้องใช้ในอนาคตนะ Ferrous dust อ่ะซื้อไว้ไม่เป็นไร ซื้อไว้ขี้เกียจไปยิงแร่นะฮะอันนี้คือทุกคนก็ ต้องค้นหาแร่อยู่แล้วนะคือผมก็เป็นแร่พื้นฐานที่มีอยู่แล้วผมก็ซื้อเก็บไปเลยเพราะว่าจะได้ไม่ต้อง เสียเวลา มาไป craft ให้ดูนะไปวิ่งทั่ว map ให้ดูนะ ตัวนี้ไมโครโปรเซสเซอร์นี่ผมซื้อไว้ได้ใช้แน่ โหก็เต็มอ่ะ copper โซเดียม โอเคโอเคเดี๋ยวผมทิ้งของก่อนมันน่าจะมีของที่ไม่ต้องใช้อ่ะ นี่เสาเกลือทิ้งไปเลยนะ แล้วก็ อ๋อไอ้นี่มันเต็มเลยนะ เดี๋ยวย้ายได้ไหมมีช่องย้ายไหม คือผมสั่งมา50อันน่ะมันเลยเต็ม ครับไม่ได้ควิกไหนลองสิ มันย้ายไปที่อื่นได้ไหม ที่ยานอ๋อย้ายไปที่ยานได้นะโอเคเดี๋ยวผมจะย้ายกัน ตัวนี้ต้องคลิกผมต้องมาคราฟเป็น steel นะฮะเป็นตัวเหล็กนะฮะผมก็เลยซื้อไปเลยดีกว่า อีกหน่อยก็ไปทิ้งได้นะไม่เป็นไรรวย <laughs> โอเคมาซื้อสิ่งของที่จำเป็นกันต่อนะอันนี้เป็นตลาดการซื้อขายนะ ของที่เราซื้อเนี่ยมันมีหมดด้วยนะมันจะไม่ได้ซื้อแบบได้เนี่ยอย่างเงี้ยผมซื้อไปแล้วมันหมดละใช่ไหม โซเดียมใช้ในการดำรงชีวิตนะฮะได้แค่23อันเหรอ โอเคออกซิเจน โอเคมีเหล็กด้วยนะเหล็กสัก49อัน แผงวงจร68อัน แผงวงจรเหรอ แหมเหล็กมันได้แค่10อันน่ะ มันต้อง อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมทิ้งสักอันก็ได้ เรียบร้อยนะฮะแล้วก็อันนี้สำหรับคนที่มีเงินอยู่แล้วนะ แนะนำว่าต้องซื้อไว้นะฮะแผงวงจรไมโครโปรเซสเซอร์ สัก60เด้ มันได้แค่10ไหมอย่างละอันหมายความว่ามันจะจุได้แค่10โอเคเอาแล้ว10อันนะ10อัน เพราะว่าต้องใช้นะครับ ไม่แน่ใจว่าใช้เยอะใช้น้อยนะ ประมาณ 3 อันนะแต่ต้องเจอแน่ต้องใช้นะฮะ ต้องไปซื้อ โอเคผมซื้อรอไปเลย แล้วก็แร่ copper ครับ แร่ทองแดง โซเดียม นาเนต โอเค มีอะไรที่ขายได้มาดูกัน ผมลืมบอกไปว่ามันก็ขายของได้นะ ที่ sell นะฮะ นี่ครับ เรามีของอะไรเราขายได้นะฮะ เห็นไหม แต่ขายคืนราคาจะไม่เท่าเดิมนะ โอเค นี่ฮะ ตัวนี้ราคา 250 ล้าน บอกเลยว่าผมจะทำให้ดูว่าปั๊มอันนี้ยังไง ปั๊มมาขายนะ รัวๆ นี่เงินถึงเยอะขนาดนี้ไง เห็นไหม กี่ล้านเนี่ย 3,000 ล้าน โอเค ไป กลับไปที่ดาวแล้วกันนะฮะ มา ลุย teleport นะ แล้วก็มันจะมีให้เลือกนะ เนี่ย your base นี่ all คือทุกอย่างนะ เราสามารถไปสร้างอาณานิคมที่อื่นได้นะ your base ก็กลับไปที่ดาวของเรานะฮะ warp นี่ โห สุดยอดอ่ะ เขาเรียกว่าไซไฟสุดๆอ่ะ มี teleport warp ไป warp มาด้วยนะฮะ เป็นยังไง นี่ มีอะไรที่น่าตื่นเต้นกว่านี้เยอะสร้างบ้าน 3-4 ชั้น สร้างแร่ขุดสร้างยานอวกาศขี่สัตว์ โอ้โห เพียบเลยนะฮะ ผมบอกให้เลย ไม่ใช่แค่นี้แน่นอนนะฮะ เอาล่ะ คลิปนี้นะครับ ผมขอพอแค่นี้นะฮะ เพื่อจะได้ไม่งงนะ ไปทีละอย่างทีละขั้นตอนนะฮะ นี่ ไอตัว Sentinel มันจะยิงเรานะ ระวังนะฮะ เดี๋ยวแอบในบ้านก่อน แอบในบ้านก่อน เอาล่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ไปทีละขั้นตอนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ผมด้วยนะครับ BEN EFFECT นะครับ สวัสดีครับ